สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พี่มาปลูกบัวดินค่ะ บัวดินที่เอามาปลูกก็คือบัวดินที่หัวที่เหลือจากการขายนะคะ คือเราคัดหัวใหญ่ไปไปขายเนาะ แล้วก็เหลือหัวเล็กๆนะคะ ก็เอามาปลูก ซึ่งบัวดินแต่ละสีเนี่ย เออขนาดหัวเขาไม่เท่ากันนะคะ บางหัวเล็กๆก็ออกดอกละ บางหัวต้องหัวใหญ่ก่อนถึงจะออกดอกนะคะ บัวดินที่พี่ขายนี่เป็นไซส์ขนาดออกดอกนะคะ ก็คือพร้อมที่จะออกดอกเมื่อฝนตกหรือขนาดใหญ่พอที่จะออกดอกนะคะ หรือเคยออกดอกมาแล้วนะคะ วิธีการปลูกก็คือพรวนดินให้ร่วนค่ะ มันจะได้จิ้มหัวลงไปในดินง่ายๆเนาะนี่ หัวเล็กๆแบบนี้ก็ปลูกได้นะคะ แล้วก็ปลูกกดลงไปในดิน เนี่ยค่ะ นี่นะ เห็นไหมหัวบัวดิน พี่ทำอย่างเงี้ย แล้วก็เอานิ้วโป้งอ่ะ กดนำเขาลงไป แล้วก็เอามือหยิบปิดดิน ไม่ยากค่ะ จะปลูกลงกระถางก็ได้ หรือว่าจะปลูกลงดินไปเลยก็ได้นะคะ ปลูกง่ายๆแบบนี้ ที่บ้านพี่นี่มีทั้งแบบใส่กระถางแล้วก็มีทั้งแบบลงดินไปเลยเนี่ย พี่จิ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมที่เป็นรูๆเนี่ยคือพี่ใส่บัวดินเสร็จแล้วพี่ก็จะทำเงี้ยให้ให้ดินมันปิดปิดหลุมมาเนาะแค่นี้เองค่ะนะคะ ปลูกใหม่ๆนี่สองสามวันค่อยรดน้ำทีนึง อันนี้ดินเปียกๆนี่ฝนเพิ่งตกเมื่อวานไม่ต้องรดน้ำไปอีกหลายวันนะคะ ถ้า <coughs> ถ้าสมมติว่าเออแดดจัดๆช่วงฤดูแล้งนี่รดได้ทุกวันนะคะ อันนี้การที่เรามาปลูกบัวดินไว้อยู่ที่พื้นดินแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ต้นบัวดินนะ จะเหลือไว้ข้างบน จะเหลือยอดเอาไว้ดูก็ได้ เนี่ย เนี่ย จะคุมมิดไปเลยแบบเอาดินกลบมิดไปเลยก็ได้นะคะ การที่เราเอามาปลูกไว้แบบนี้ก็คือ เออมันดีนะ มันทำให้รากเดินดีมากเลย แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าหญ้าเยอะเนี่ยเห็นไหมนี่แปลงบัวดินพี่นะนู่นยาวไปถึงนู่นนะบัวดินทั้งนั้นเลยนะพามาดูใกล้ๆนี่ อันนี้เป็นบัวดินขาวหอมนะคะ แตกหน่อเก่งมากแบบนี้ เนี่ยตอนฝังพี่ฝังไปหัวเดียวนะ แล้วดูหน่อเขาดิ คืออันนี้เยอะมากนะคะ ลองดึงขึ้นมาดู เนี่ย ดูดิเขาแตกหน่อออกมาเยอะเลยอย่างนี้นะคะ เวลาพี่ขายพี่ขายเป็นกอค่ะ กอหนึ่งเออ นี่แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็คือข้างในมันจะมีหัวแม่หัวหนึ่งแล้วก็มีหัวลูกล้อมๆแบบนี้นะคะ กอเล็กกอใหญ่ก็ประมาณเนี้ยค่ะ เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย สามกอหนึ่งร้อยบาทรวมส่งค่ะ สามกอนะคะ หนึ่งร้อยบาทรวมส่ง เอาไปปลูกนี่ได้เป็นกระถางกระถางเลย เพราะว่าพอไปถึงพอลูกค้ารับแล้วเนี่ย เอาอันเนี้ยนะ เป็นหน่อๆเนี่ยนะ ดึงออกมาได้เลยนะ แล้วก็เอาไปแยกปลูกนะคะ ส่วนสี สีดอกเขาสีขาวค่ะ แล้วเขาบานตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ดอกเขาเนี่ยมีกลิ่นหอม นี่แบบนี้ น่ารักมากๆเลย ดอกมีกลิ่นหอมนะคะ ปกติที่บ้านพี่นี่ ถ้าสมมุติว่าดอกขาวหอมกำลังจะบานนะคะ พี่จะเก็บดอกต้นตูมๆเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่แจกันบูชาพระค่ะ หอมมากนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่ลาไปก่อนมือเลอะละ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ สั่งซื้อดอกไม้โทรมาได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เอ่อ แล้วก็ถ้าเป็น ไลน์ก็ใส่เครื่องหมาย แอทไซน์ นะคะ ใส่ วาย ยู เอ็น จี ก็เจอพี่แล้วค่ะ นะคะ โอเค วันนี้พี่ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ